ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็วันนี้ก็เป็นวัน เลขออกนะเนาะ เอฟ ซี โอ้เช้านี้ตื่นขึ้นมานะคะเจ็บคอเฉยเลยนะคะ นอนดึกตื่นเช้านะคะ นอนตีสอง ทุกวันเลยนะคะตื่นตีห้ากว่าๆทุกวันเลยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่านี่ตั้งแต่เอาเด็กๆสี่ขา มาเลี้ยงที่บ้านนะคะสองตัวนะคะ เราตื่นตีห้ากว่าทุกวันเลย เอฟ ซี ตื่นมา ต้องมาเปิดประตูหลังบ้านให้เขานะคะ ให้เขาลงมา อ่ามาอึ มาฉี่กันนะคะ อีกตัวไปไหนน้องนอ เดือนสิบ อ๋อเดือนสิบอยู่นี่ <laughs> หลงค่ะ <laughs> ไอ้เจ้าสีน้ำตาลก็ชื่อเดือนสิบ เดือนเก้า อ่ะเดือนเก้า มานี่มาลูกมาเร็วมา มานี่เร็ว ตื่นมา มาอึมา ฉี่มาถ่าย แล้วก็เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันแหละเล่นกันหยอกกันทั้งวันเนี่ยไม่ยอมหลับยอมนอนนะคะ มันกว่าจะได้นอนก็เกือบเกือบ สิบโมงสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวจะได้นอน เดี๋ยวถ้าได้กินข้าว กินข้าวเสร็จเขาก็จะ หยอกแย่ วิ่งกันรอบบ้านพักใหญ่ๆนะคะ เหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวนอนต่ออีก ในกลางวันก็นอนอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละค่ะ พอกลางคืนก็ขึ้นไปนอนข้างบนบ้าน โซนทั้งวันเลย เอาคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เอฟ ซี ก็ อ่าเดี๋ยวเราจะให้ ติดบนล่างที่เราได้แจ้ง เอฟ ซี ไปแล้วเนาะ ติดบนล่างของเราสี่ตัวนะคะ เอฟ ซี คือสาม สี่ ห้า เจ็ดนะคะ แต่ว่าอ่า ครั้งก่อนที่แจ้ง เอฟ ซี ไปเนาะว่าสาม สี่ ห้า เจ็ดนะคะเลขเลขติดบนล่างนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้จับคู่ให้นะคะวันนี้ก็เอาตัวที่จับคู่ให้นะคะมาฝาก เอฟ ซี ดูนะคะ ก็เผื่ออ่าพี่น้อง เอฟ ซี อยากเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในวันนี้ดูเนาะเพราะว่า เลขติดบนล่างนะคะ เอฟ ซี ปีหกแปดปีนี้นะคะ เข้าดีเดินดี อ่าทุกงวดเลยนะคะ เอฟ ซี มันจะมีผิดไปอยู่งวดหนึ่งอ่างวดก่อน งวดที่แล้วนี่เข้าอยู่นะคะเข้าที่เจ็ดนะคะจับคู่ให้เจ็ดสามเข้าอยู่นะคะแต่ว่างวดก่อนหน้าอ่า ที่ผ่านมานะงวดหนึ่งนะคะมันหลุดนะคะไม่เข้านะคะก็เพิ่งจะหลุดไปแค่งวดเดียวนะคะ เอฟ ซี ก็ถือว่าแนวทางติดบนล่างนะคะ อ่าปีนี้นี่คือเข้าดีเดินดีมากเลยนะ เอฟ ซี นะคะเดินดีมากกว่าหลุดนะคะ ก็ เอฟ ซี ก็ลองดูเอาไปเป็นแนวทางกันได้เนาะชอบก็ลองตามกันดูนะคะเพราะว่า อ่าถือว่ามันเป็นแนวทาง อ่าอีกหนึ่งแนวทางเลยนะคะ ที่มันเข้าดีเดินดีเช่นกันนะคะสำหรับเลขติดบนล่างนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ อ่ะ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะนี่ของงวดที่ผ่านมานะคะในงวดวันที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะติดบนล่างนะคะ เข้าที่เจ็ดค่ะจับคู่เจ็ดสามเข้านะคะ อ่ะติดบนล่างงวดวันที่หนึ่งธันวาเนาะ เอฟ ซี นี่สามสี่ห้าเจ็ดนะคะเราจับคู่ให้นะคะ นี่ถ้าสามมาเนาะ เอฟ ซี ก็สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดนะคะถ้าสี่มาก็สี่ห้าสี่เจ็ด ถ้าห้ามาก็คือห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปด ถ้าเจ็ดมานะคะเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ เอฟ ซี เนี่ย มีตัวเลขอยู่แค่นี้นะคะที่เราจับคู่มาให้เนาะ อ่าชอบก็ลองตามกันดูเนาะ เอฟ ซี นะคะ ถือว่าตัวเลขก็ไม่ได้หลายคู่เท่าไหร่นะคะ อ่ะเป็นแนวทางกันไปนะคะติดบนล่างนะคะ อ่ะ แล้วก็สิบห้าชุดบนล่างเนาะ เอฟ ซี อ่ะ อ่ะแล้วก็เลขออกในนี้หนึ่งคู่เนาะ เอฟ ซี งวดที่แล้วพลาดนะคะเลขออกในนี้หนึ่งคู่เนี่ยสิบงวดที่ผ่านมาเนาะ เอฟ ซี เข้าดีติดต่อกันมาเป็นสิบงวดเลยนะคะ แต่งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะไม่เข้านะคะ อ่ะงวดนี้นะคะ เอฟ ซี ในเลขออกในนี้หนึ่งคู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางครบบนครบล่างนะคะ แยกเป็นแบบครบบนครบล่างให้นะคะ ถ้าตัวที่เราตัดดับ ถ้ามันดับเอาอยู่นะ เอฟ ซี ถ้าตัวที่ตัดดับดับเอาอยู่นะคะ เลขที่มันจะออก อ่างวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ คิดว่าน่าจะอยู่ในนี้นะคะ ถ้าตัว ติดดับถ้าดับเอาอยู่นะคะ เลขที่จะออกอยู่ใน นี้แน่นอนนะคะ เอฟ ซี อ่ะลองดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ อ่ะวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องของเราเนาะ โชคดีนะคะ รับทรัพย์รับเงินเข้ากระเป๋ากันทุกๆท่านเลยเนาะ เอฟ ซี บรรยากาศช่วงเช้าก็ดีนะคะ อากาศดีมาก หน้าเปื้อนอะไรลูกฮะเดือนเก้า หน้าหนูเปื้อนอะไรขาวๆเต็มเลยเนี่ย กำลังดื้อกำลังซนเลยนะคะ วันนี้วันที่หนึ่ง เดี๋ยววันที่สามนี่ก็ครบสองเดือนเต็ม เดี๋ยวจะพาไปฉีดวัคซีนนะคะ หมอบอกว่าถ้าสองเดือนก็มาฉีดวัคซีนได้เลย แต่ว่าน่าจะเอาไปฉีดวันช่วงช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวรอให้ป๋าแกหยุดงานก่อนเสาร์อาทิตย์ค่อยพาไปฉีดวัคซีนอันนี้หน้าหนูไปคลุกอะไรมาในลูกขาวๆเนี่ยฮะ ไหนแม่ดมสิหนูคลุกอะไรมาเนี่ยมันเป็นขี้ดินหรือขี้อะไร อืมกอดหอมกันทุกวันเลยเนี่ย ตัวนิ่ม เจ้าสีดำเป็นตัวนิ่ม เดือนสิบ เดือนสิบ <laughs> หนาวไหมล่ะฮะ หนาวไหม ไม่หนาวหรอกมั้งใส่เสื้อเนาะ ใส่เสื้อแล้วไม่หนาวหรอกเนาะ เดือนเก้าหนาวไหมเดือนเก้า ไอ้หนูเดือนเก้าหนาวไหม สบายใจเลยนอนสบายใจ นอนสบายใจเลยเหรอ ไม่ ไม่หยอกไม่แหย่กันแล้วเหรอ ฮะ ไม่หยอกไม่แหย่กันแล้ว เหนื่อยแล้วหรือ ฮะ แหย่กันเหนื่อยแล้วหรือ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกัน อ่าใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ